กรุณากดติดตามช่องของเราก่อนเริ่มต้น เพราะวันนี้เรานำเสนอรีวิวเชิงลึกของ lnflnx Note 100 Ultra 5 กรัมรุ่นใหม่ปี 2025 และเช่นเคยวิดีโอนี้มาจากพื้นที่เทคโนโลยีของเรา Trend Tech 6 ช่องที่ทุ่มเทในการนำเสนอข้อมูลสมาร์ทโฟนล่าสุด และการวิเคราะห์ประสิทธิภาพอย่างตรงไปตรงมาสำหรับผู้ชมที่ต้องการคุณค่าที่แท้จริง lnflnx Note 100 Ultra 5 กรัมเข้าสู่ตลาดด้วยความตั้งใจที่จะแข่งขันในกลุ่มระดับกลางและระดับกลางพรีเมียม โดยมาพร้อมประสิทธิภาพที่โดดเด่น การเชื่อมต่ออนาคตและดีไซน์พรีเมียม โดยไม่ทำให้ราคาเกินเอื้อม มันยังคงเอกลักษณ์ของแบรนด์ที่ผสานความหรูหรากับสเปคที่ทรงพลัง เหมาะสำหรับเกมเมอร์ผู้ชื่นชอบคอนเทนต์นักเดินทาง และผู้ใช้งานทั่วไปที่ต้องการความเร็วและความเสถียร ตั้งแต่แกะกล่องก็สัมผัสได้ถึงความทันสมัยด้วยงานประกอบที่ประณีตและดีไซน์ที่บางสวย ให้ความรู้สึกแข็งแรงและหรูหรา หน้าจอถือเป็นจุดเด่นมอบสีสันสดใสอัตรารีเฟรชสูงช่วยให้การเลื่อนเล่นเกมดูวิดีโอและใช้งานต่างๆ ลื่นไหลและเต็มอรรถรสมากขึ้นภายในตัวเครื่องใช้ชิปเซ็ตประสิทธิภาพสูงรุ่นใหม่ ช่วยให้ทำงานหลายอย่างพร้อมกันได้ดี ประหยัดพลังงานและประมวลผลรวดเร็วทำให้ผู้ใช้สามารถเปิดแอปหนักๆได้โดยไม่สะดุดการเชื่อมต่อ 5 กรัมให้ความเร็วสูงและเสถียรไม่ว่าจะสตรีมวิดีโอประชุมออนไลน์หรือเล่นเกมมัลติเพลเยอร์ก็ทำได้อย่างราบรื่น ระบบกล้องได้รับการอัปเกรดถ่ายภาพคมชัดเก็บรายละเอียดดีแม้ในที่แสงน้อยด้วยระบบประมวลผลภาพที่พัฒนาขึ้น วิดีโอมีความนิ่งเหมาะสำหรับสาย vlog และผู้สร้างคอนเทนต์บนโซเชียลที่ต้องการคุณภาพดีจากสมาร์ทโฟนเพียงเครื่องเดียว แบตเตอรี่ก็เป็นอีกจุดแข็งใช้งานหนักได้ตลอดวันพร้อมระบบชาร์จเร็วที่ช่วยให้เครื่องกลับมาพร้อมใช้งานในเวลาไม่นาน ประสบการณ์ซอฟต์แวร์ลื่นไหลอินเทอร์เฟซเรียบง่ายแอนิเมชันสวยงามและฟีเจอร์อัจฉริยะที่ช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน ตัวเลือกหน่วยความจำและพื้นที่เก็บข้อมูลมีเพียงพอสำหรับรูปภาพ วิดีโอแอป และเกมทำให้ผู้ใช้ไม่ต้องกังวลเรื่องพื้นที่เต็ม ลำโพงให้เสียงคมชัดเพิ่มอรรถรสทั้งการดูหนังและฟังเพลง และประสิทธิภาพโดยรวมของเครื่องทำให้ใช้งานได้อย่างพรีเมียมในทุกสถานการณ์ โดยรวมแล้ว lnflnx Note 100 Ultra 5 กรัมรุ่นปี 2025 เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าให้ความเร็วดีไซน์ความเสถียรและความคุ้มค่าในระยะยาวหากคุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่ให้ฟีเจอร์ครบครันในราคาประหยัด รุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ควรพิจารณาอย่างยิ่ง อย่าลืมกดติดตามก่อนจบวิดีโอและติดตาม Trend Tech 6 เพื่อรับชมรีวิวใหม่ๆ การเปรียบเทียบ และข้อมูลเทคโนโลยีเชิงลึกอีกมากมาย ขณะที่เรายังคงสำรวจโลกสมาร์ทโฟนที่กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว รุ่นนี้พิสูจน์ให้เห็นว่านวัตกรรมเข้าถึงได้ง่ายขึ้น รองรับผู้ใช้งานครบทุกรูปแบบทั้งนักเรียนพนักงานนักเดินทางครีเอเตอร์ และผู้ที่ชอบเทคโนโลยี โดยการเลือกสมาร์ทโฟนเช่นนี้ คุณจะได้รับประสบการณ์ดิจิทัลที่ฉลาดขึ้น ราบรื่นขึ้น และเชื่อมต่อได้ดียิ่งขึ้นสำหรับคุณในวันนี้